อ ग, ส ग, สสุสินารามหานครแห่งการเสด็จตบขันธรรินิพาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแหล่งแห่งสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไว้วางพระไทยเดินทางจาริกประกาศพระพุทธศาสนา45,000พรรษามีพระชนมายุ80,000พรรษาวาระสุดท้าย พระองค์ผู้ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเสด็จพุทธดำเดินมาสู่กรุงกุสินาราแห่งนี้ก็เพื่อการเสด็จดับขันธมนิพานคือการส่งสรีระร่างกายคืนสู่ธรรมชาติ กุสินารานค,นครกุสินาราปัจจุบันได้แก่ตำบลกาเซียในเขตปกครองของจังหวัดกุสินาคารัฐอุตรประเทศเมื่อก่อนเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นมัลละมีชื่อเรียกกันหลายชื่อเช่นกุสาวดีกุสินสีกุสิครามกุสินคนครหลวงจีนทางสำจังเรียกว่าเกาสินนคโรปัจจุบันเรียกตามภาษาสันสกฤตว่า กุสินาคาตามภาษาบาลีว่ากุสินารานครกุสินาราเป็นสังเวชนียสถานแห่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าโปรดเลือกเป็นที่ปรินิพานด้วยพระองค์เองทั้งที่พระอานนท์กราบทูลให้ทรงเลือกเมืองใหญ่เพื่อเป็นที่ปรินิพานเช่นจำปาราชฤทธเมืองสวัตถีมืองสาเกตเมืองโกสัมพี และเมืองพาราณสีเมืองใดเมืองหนึ่งพระพุทธองค์ทรงยืนยันกับพระอนุลว่ากุสินราในอดีตชื่อว่ากุสาวดีมีพระจกักรพรรดิราชามหาสุทัศนะเป็นผู้ครองนครเป็นศูนย์กลางของเมืองใหญ่ถึง84,000เมืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากมีประชากรหนาแน่นสมบูรณ์ด้วยสิ่งของต่างๆนานาชนิด คือกล้องไปด้วยศัพท์สำเนียงทั้งกลางวันและกลางคืนสิบชนิดมีอาณาเขตยาวถึงสิองโยช์กว้างเจ็ดโยดแต่ตามที่หลวงจีนถังสำจังไปพบบอกว่ามีอาณาบริเวณสิบลี้โดยรอบกุสินาราในอดีตเป็นเมืองการค้าที่สำคัญตั้งอยู่ระหว่างเมืองสาวัตถีกับเมืองราชครฤและเมืองพาราณสีตัวเมือง ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำฮิรัญยวดีประวัติศาสตร์เก่าแก่ได้บอกระยะทางระหว่างกูสินารากับเมืองอื่นไว้คือกูสินาราอยู่ห่างจากเมืองปาวา3ข่าวุฒิห่างจากเมืองราชครื้25โยน์ห่างจากเมืองสา克ร100โยน์ห่างจากเมืองสาวัตถี700หรือ500ลีพระพุทธองค์ เสด็จมากุสินาราหลายครั้งชากุสินารามีความจงรับภักดีในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งถึงกับตั้งกฎเกณฑ์ปรับหมายรัษฎรผู้ไม่รับเสด็จและไม่อารัธนาเข้าสู่เมืองข้อความนี้ปรากฏในพระวินัยครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับที่พริหะละนวันป่าใกล้มือกุสินาราทรงแสดงกุสินาราสูตรกินติสูตร มหาสุทัศนสูตรและมหาสุทัศนาชาดกในอัธกถาสุมังคละวิลาสินีแสดงเหตุผลท,ที่ทรงพิจารณาในการเลือกเมืองปรินธิพานไว้หลายประการคือ 1. เป็นการเหมาะสมที่จะประกาศมหาสุทัศนสูตร 2. พระสุภัทธปัชชิมมสาวกกำลังอยู่ที่กุสินารา 3. โทนพราม เป็นผู้แก้ปัญหาแบ่งพระบรมสารีริกธาตุท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาพบนครกุสินาราเมื่อปีพุทธศักราช2,395เรียกชื่อหมู่บ้านว่ากุเซียหรือกาเซียพบสถานที่สำคัญเป็นกองหินเรียกว่ามาทากัวกากดต่อมาในปีพุทธศักราช2,419จึงมีการขุดค้นใหม่ โดยมีนาย A.C.L. คาลายเป็นผู้ควบคุมแต่ขุดไปแล้วก็หยุดไปรวมเป็นเวลา59ปีพบโครสร้ากสถูกขนาดใหญ่สูงรวมถึงยอด45.72เมตรตั้งอยู่บนฐานยกสูง2.74เมตรพบเครื่องเคลือบวัสดุต่างๆจำนวนมากทั้งนี้ด้วยความอาใจใ่ของด็ตรวอเกลและบัดิตฮิรานันทะ พระสถูปปรินิพานพระเจ้าอาโศกมหาราชเคยเสด็จมายังสถานที่ปรินิพานณเมืองกุศินาราแห่งนี้และได้บริจาคพระราชทรัพย์หนึ่งแสนรูปีโปรดดําริให้ก่อสร้างพระสถูปขนาดใหญ่ขึ้นณนะที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธทปรินิพานภายใต้ต้นสาละทั้งคู่เมื่อวันเพ็ญวิสาขาบูชาโดยได้สร้างคร่อมแท่นปรินิพาน พร้อมด้วยต้นศาละนั่นเองมีลักษณะทรงบาทคกวา้าสูงราวเจ็สิบฟุตบนยอดมีฉัดสามชั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงที่นี่ได้เสด็จขึ้นที่ประทับบนกูตาคารศาลาของมรลคกษัตริย์ซึ่งส่งสร้างไว้เป็นที่พักผ่อนในระหว่างที่เสด็จมาประพาสกูตาคารศาลาหลังนี้ตั้งอยู่ระหว่างไม้ศาลาคู่หนึ่ง ซึ่งมีลําต้นกลมงามประดุจต้นตาลมียอดน้อมเข้าหากันพระพุทธองค์ตรัสขอให้พระอานน์จัดตั้งที่นอนผินศรีรษะไปทางเหนือระหว่างไม้สาระคู่นั้นเมื่อพระองค์ประทับศีหษะสาย,ยาตก็ปรากฏสิ่งอัศจรรย์ขึ้นกล่าวคือต้นสาระผลิดอกออกผลผิดฤดูกาล ลนพลูลงมาถวายสักการบูชาพระตถาคตพระบรมศาสดาจึงตรัสแก่พระอนุนว่าอาน,นุนการบูชาก็เท่านี้แหละตถาคตมีได้ยินดีเท่ากับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ใดประพฤติตามปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมด้วยดีเป็นการบูชาอย่างสูงต่อพระตถาคต ก่อนจะเสด็จปรินิพานพระพุทธองค์ตรัสถึงสถานที่เพื่อการระลึกถึงและ,จะเจริญในกุศลทั้งหลายให้กุลบุตรผู้ศรัทธาควรเห็นได้แก่สังเวชนียสถานสี่ตำบลคือสถานที่ประสูตรตรัสรู้สแสดงปฐมเทศนาและปรินิพานผู้จาริกไปยังเจดีสถานด้วยความเลื่อมใสแล้วจักเข้าถึงโลกสวรรค์ได้ เมื่อคราวทำกาละทรงประทานโอวาทรับสั่งกับพระอนุนว่าเมื่อเราบริญิพานไปแล้วบางทีพวกเธอจะพึ่งมีความคิดว่าเพราะบรมศาสดาของเราไม่มีข้อนี้พวกเธอไม่ควรเห็นอย่างนั้นธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราได้แสดงแล้วได้บัญญัติไว้แล้วแก่พวกเธอธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของพวกเธอเมื่อเราปรินิพานไปแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งเป็นปัจฉิมวาจากับภิกษุทั้งหลายว่าบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถอะ นี้เป็นพระวาจาสุดท้ายของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ประทับใต้ต้นสาระทั้งคู่ที่ผลิดอกออกบานสะพรั่งนอกฤดูกาลดอกไม้เหล่านั้นโปรยปลายลงเฉพาะพระสรีระเพื่อบูชาพระตถาคตแม้ดอกมณารบดอกไม้สวรรค์ก็ตกลงมาจากอากาศแม้จุลแก่นจังอันเป็นทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ โปรยปลายลงมาเฉพาะสรีระเพื่อบูชาพระตถาคตแม้ขณะนั้นเทวดาในมือนโลกธาตทก็มาชุมลุมกันเพื่อเฝ้าพระตถาคตที่ป่าสารวันมืองกุศินาราเสียงสวดมนต์ประกอบกับกลิ่นควันธูปและภาพที่ปรากฏข้างหน้าเป็นพระนอนปางปรินิพานนั้นมีอิทธิพลเหนือจิตใจของผู้เราชาวพุทธผู้ที่ได้มากราบไหว้ราวกับว่า พราะปฏิมากรรมนี้เป็นศพคนตายจริงๆดวงตารี่ลงคือปรับสนิทสีหน้าแสดงความหมดกังวลทุกอย่างนี่เองคือพระพุทธองค์ของเราเมื่อเสด็จดับขันธะปรินิพานณที่นี่ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับได้นมัสการพระบรมศพพระบรมศาสดาจริงๆนับว่าปติมากรรมชิ้นนี้ สร้างได้สมสัดส่วนสมจริงทําให้รู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเพิ่งจากพวกเราไปเมื่อสักครู่นี้เองผู้เดินทางมาถึงนครกุสินาราจะมีความตั้งใจยอยู่อย่างหนึ่งที่ประกอบด้วยความศรัทธานแน่วแน่ที่จะถวายพระหมที่พระพุทธเจ้าปรินิพานณสารวนโนทยานหรือถวายพระหมก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพาน ในพระพุทธประวัติกล่าวตำนานการปรินิพานของพระพุทธองค์ว่าเมื่อพระพุทธองค์ประทานพระโอวาทเป็นวาระสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ตรัสอะไรอีกเลยทรงทำปรินิพานบริกรรมด้วยอนุป,ปุพพาวิหารสมาบัติทั้ง8โดยลำดับคือทรงเข้าปฐมฌานออจากปฐมฌานทรงเข้าทุติยฌานออจากทุติยฌาน ส่งเข้าตติยฌชาญออกจากตติยฌชาญส่งเข้าจตุตถาชาญออกจากจตุตถาชาญเมื่อครบรูปาวจรสมาบัตส,สีตามลำดับแล้วส่งเข้าอรูปาวจรสมาบัตส,สีสืบต่อไปบริเวณภายในเป็นที่ปริสถานพระพุทธสายญาติปางปรินิพานมีขนาดความยาว23ฟุต9นิ้วกว้างห้าฟุต6นิ้ว องค์พระยาวสิบฟุตสูงสองฟุตหนึ่งนิ้วมีผู้ศรัทธานำผ้าจีวรสีเหลืองอรารามมาถวายมิได้ขาดพุทธปฏิมากรรมแกสลักจากหินจุนศิลาก้อนเดียวจากมือจูนาใกล้กับเมืองพารณสีที่ฐานเป็นรูปปั้นของปัจชิมสาวกพระอรหันต์องค์สุดท้ายที่ทันเห็นพระพุทธองค์ถัดไปเป็นพระอนุรุธะ ผู้เข้าสมาบัติติดตามดูพระพุทธองค์จนเข้าสู่ปรินิพานผัดมาเป็นรูปพระอานนท์กำลังโศกเศร้าการได้กราบไหว้พระพุทธบาทนับว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งในบุญญากริยาของชาวพุทธเมื่อมาถึงเมืองกุสินาราผู้จาริกสแสวงบุญก็จะน้อมกราบที่ฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้าปางปรินิพานโดยถือความตามที่ท่านมหากัสสปะ เข้าไปถึงมกุฏพันธนเจดีของพวกเจ้าเมืองมลเมืองกุสินาราครั้นเข้าไปถึงจิตกาทานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกระทําจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมอัญชลีกระทําประทักษิณาจิตกาทานสามรอบแล้วเปิดทางพระบาทถาวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเศียเกล้าแม้ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านั้น ก็กระทำเช่นเดียวกันผู้เจ้ามันละแห่งกรุงกุสินารารับสั่งให้พวกเหราบุรุษเตรียมเครื่องใช้ตามที่พระอานนท์บอกทุกอย่างไว้พร้อมแล้วเสด็จไปยังสารวัน